แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube สำหรับรีวิว 2025 Honda Click Scooter เป็นภาษาไทยมีหัวข้อย่อยแบ่งเป็นย่อหน้าชัดเจนและไม่เกิน 5,500 ตัวอักษร ขีดขีดขีด รีวิว 2025 Honda Click Sport Scooter สายซิ่งแห่งยุคใหม่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในไทยมาอย่างยาวนาน กับ Honda Click รุ่นปี 2025 ที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และความแรงที่ตอบโจทย์สายซิ่งเมืองไทยแบบเต็มพิกัด ใครที่กำลังมองหารถใช้งานในเมืองแต่ดีไซน์ไม่ธรรมดา บอกเลยว่าห้ามพลาดรีวิวนี้ครับ ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตดุดันโฉบเฉี่ยว 2025 Honda Click มาพร้อมกับเส้นสายการออกแบบที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้น โครงสร้างมีความเพรียวลมเพิ่มความสปอร์ตทั้งด้านหน้าและท้าย ไฟหน้า Full LED ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางวัน แฟริงด้านข้างและท้ายถูกปรับให้ดูปราดเปรียวมากขึ้น สะท้อนความเป็นสกูตเตอร์สายซิ่งแบบแท้จริง มีให้เลือกทั้งรุ่นคลิก 125i และคลิก 160 ที่มากับเฉดสีใหม่สุดเท่ไม่ว่าจะเป็นแดงดำ น้ำเงินเทา และสีพิเศษรุ่น limited ในบางโชว์รูม ขีดขีดขีด ภายในและฟีเจอร์ทันสมัยเหนือระดับ แผงหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ ระดับน้ำมัน ระยะทาง และแม้แต่ไฟเตือนระบบต่างๆทำให้ง่ายต่อการควบคุมและดูแลรถ ที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้ในชีวิตประจำวันได้สบาย พร้อมช่องชาร์จ USB Type A สำหรับคนยุคใหม่ที่ต้องการชาร์จสมาร์ทโฟนระหว่างทาง ขีดขีดขีด สมรรถนะเครื่องยนต์แรงประหยัดคล่องตัว รุ่นคลิก 125i ใช้เครื่องยนต์ ESP ขนาด 125 ลูกบาศก์เซนติเมตร 4 จังหวะหัวฉีด PGM-FI ให้กำลังแรงแต่ประหยัดน้ำมันสุดๆ ส่วนรุ่นคลิก 160 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 157 ลูกบาศก์เซนติเมตรให้แรงม้าและแรงบิดที่มากขึ้นตอบสนองการออกตัวและเร่งแซงได้ทันใจ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ใช้งานหนักหรือในเมืองที่รถติด เครื่องยนต์เงียบลดแรงสั่นสะเทือนและยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขีดขีดขีด ระบบความปลอดภัยมั่นใจในทุกเส้นทาง 2025 Honda Click มาพร้อมระบบเบรก CBS Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังอย่างสมดุล เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกกระทันหัน โดยรุ่นคลิก 160 ยังเพิ่มระบบ ABS ล้อหน้าเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่ในสภาพถนนลื่นหรือเปียก ระบบไฟเลดรอบคันรวมถึงไฟเบรกและไฟท้ายเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืนพร้อมด้วยล้อแม็กขนาด 14 นิ้วที่ให้การยึดเกาะถนนได้ดีและยางหน้าหลังแบบ tubeless ที่ทนทานต่อการรั่วซึม ขีดขีดขีด จุดเด่นพิเศษคุ้มค่าเหนือราคา หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงคืออัตราการประหยัดน้ำมันของ Honda Click ที่สามารถทำได้เฉลี่ยถึง 55-60 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพการขับขี่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ใช้งานทุกวัน อีกจุดคือความง่ายในการดูแลรักษา ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาน้อย อะไหล่หาง่าย และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้ Honda ยังพัฒนาระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control สำหรับรุ่นคลิก 160 ช่วยควบคุมแรงบิดป้องกันล้อหมุนฟรีในบางสถานการณ์ เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับ ขีดขีดขีด ราคาและรุ่นที่มีจำหน่าย สำหรับปี 2025 Honda Click มีให้เลือก 2 รุ่นหลักคือ Honda Click 125i ราคาเริ่มต้นประมาณ 56,000 บาท Honda Click 160 ราคาเริ่มต้นประมาณ 71,000 บาท ราคานี้อาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามแต่ละพื้นที่หรือโปรโมชั่นของดีลเลอร์ แนะนำให้เช็คราคากับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน ขีดขีดขีด สรุปสกูตเตอร์คู่ใจ สายสปอร์ตเมืองไทย Honda Click ปี 2025 ยังคงครองตำแหน่งสกูตเตอร์ยอดนิยมของเมืองไทยอย่างเหนียวแน่น ด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะดีเยี่ยมและราคาที่เข้าถึงได้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนรุ่นใหม่หรือใครที่มองหารถสปอร์ตสกูตเตอร์ไว้ใช้งานทุกวัน หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ทั้งแรง เท่และประหยัด Honda Click คือคำตอบครับ